สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ใน Minecraft นะครับ ผมเล่น Minecraft ผมเจอ Herobrine ครับ รู้สึกว่า Herobrine นี้จะเป็นร่างปลอมนะครับ ดูสิครับ ตัวใสๆมาเลยครับ อย่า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  Herobrine ชัวร์ครับ แต่ตอนนี้ผมหิว แดกก่อน โอเคครับ เตรียม แอปเปิลเอากรอบเพชรก่อน เนี่ยมันเป็น Herobrine อยู่ตาม วาร์ปไปไหนมันแล้ววะ ฉี่อันไหน Herobrine Herobrine นี่เป็นของ mod นะครับ เราระวังด้วยนะครับ โอ้โหสร้างอะไรไว้เนี่ย อ้าว อันนี้เป็นคนนะครับ ครับ อันนี้เป็นคนนะครับ ดูตามมาแล้ว come on เพื่อนเพื่อนเพื่อนนี่นี่มาเนี่ย ควรจะกัน Herobrine สิ เนี่ย Herobrine อ่ะ เฮ้ยไอ Herobrine หลังอ่ะ ใครวะ ชื่อทั้ง Herobrine ทั้งคนเลย เฮ้ย Herobrine อ่ะ warp ไหนอ่ะ warp ไหนอ่ะ วันนี้จะมาตามหา Herobrine เฮ้ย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  Herobrine โดน Herobrine ตบ โอ้โหโอ้โหทั้ง Herobrine ทั้งคนเลย ตาขาวไปตาฟ้าตายสา ใครตาฟ้าก่อน อยู่นะ ไอ้นี่ตาขาวนี่ตาฟ้า ตายซะโอ้โหตายซะตายซะ ตายซะตายซะโอ้โห Herobrine ตายซะเจ้า Herobrine วาร์ปไปไหนแล้ว อ้า อ้า ตัวเลย Herobrine อีกหายไปไหนแล้ว อ้า ฮีโร่บายนะครับในตาขาว แป๊บหนึ่งฮีโร่บาย เดี๋ยวฉันเอานี่ให้ ตุ๊กตาของนายไง นี่ตุ๊กตานายไม่เอา ตุ๊กตาของนาย ตุ๊กตาของนาย ตุ๊กตาของโอ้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 อะไรเนี่ยยังไม่เลิกตอนเหรอ จ้า จะให้อันนี้ช่วย โอ้ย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  โอ้ย โอ้ โอ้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  ช่วยด้วยช่วยด้วยครับช่วยด้วย อันนี้มันบ้าแล้ว ย่า ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเดี๋ยวเปิดเสียงก่อน เสียงมาครับเปิดสนิท ซิงเกิลเพลเยอร์ โอ้ยฮีโร่บายโอ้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 ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยตามหาฮีโร่บายจนโดนฮีโร่บายตอมมันเนี่ยสงสัยมันไม่อยากให้ใครดู ตอมมานานแล้วอ้าวโอ้โอ้ย โอ้ยอยาอยา อยา โอ้ come on ฮีโร่ โอ้ย ฮีโร่ ช่วยด้วยเลิกตอมสักที ไม่งั้นฆ่าแน่ บอกโอ้ come on ว่าไปไหนแล้วนะ ใครเดินมา Herobrine Herobrine เอ้ย ตายซะเฮ้ย Herobrine โอ้ย Herobrine ตายซะ ตายซะ You spin like a baby U S P N U N ก็ถือว่า ฮีโร่ บายโอ้ come on โอ้ Herobrine นะครับ Herobrine นี่เป็นของ mod นะครับ ถ้าเป็น mod ของพวก 1.2 จุดอะไร 1.4 จุดอะไรเงี้ยเราจะเป็นที่อัญเชิญ Herobrine แต่นี่ออกมาเป็นตัวเป็นกลุ่มเยอะๆนะครับ และเราสามารถฆ่ามันได้ ผมว่า Herobrine มันสยอง ต้องหาที่หนีเด็ดขาดเราต้องหาที่หนีโดยเฉพาะทะเลทรายอาจจะมีเยอะนะครับ ที่ผมเจอแค่ตัวเดียวที่เหลือผมฆ่าตาย เฮ้ยพบ Enderman ไม่ใช่ Enderman Slender โอ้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  Herobrine มันต่อย มัน warp ไปไหนแล้วโอ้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  โอ้โหโอ้โห ยาลงมา ไหนละ เจอหนึ่งตัว นี่ครับ Herobrine เราจะเห็นท่าทางเป็นอย่างนี้ มาตัวมันใสเหรอครับมันเป็นเพียงแค่ร่างแยก เจอตัวที่สองครับดูใช่หรือเปล่า มันน่าก็เป็นร่างของคนนะครับ ร่าง Herobrine ตาขาวโอ้ร่างของคน เฮ้ยช่วยด้วยดู Herobrine มาแล้วอย่างนี้กู เนี่ย Herobrine คนไหนล่ะ ที่ไม่ใช่พลังงานเนี่ย เราจะหลับได้ไงวันนี้โอ้โห หลับยังไงล่ะเนี่ยวันนี้เนี่ย เอาเฮ้ย Herobrine อะไรคนนะ ไม่ช่วยเลย อ้าวเห็นจะจะโอ้โห สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ฮีโร่